สวัสดีค่ะ หญิงนะคะที่ปรึกษาการขายรถใหม่ป้ายแดงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวหญิงจะพามาชมนะคะกับอีกหนึ่งคันเลยค่ะที่หญิงเตรียมพร้อมส่งมอบนะคะ ก็คือวันนี้ค่ะได้รถเรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะ เป็น Ford Everest นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Titanium Plus ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Matrix LED นั่นเอง นี่นะคะเป็นส่วนของทางด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ เป็นตัวท็อปของเราค่ะ เป็นรุ่นขับ4นะคะ นี่เลยค่ะ เป็น Bi-Turbo นะคะ เป็นเกียร์ออโต้10 สปีดนั่นเองค่ะ นี่ทางด้านกระจกนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมตัดทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ตัวล้อแม็กและยางนะคะ อันนี้ลูกค้านะคะก็ใช้เป็นแม็กเดิมเลยนะคะ จะมีโลโก้นะคะ Ford ของเราติดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ขนาดยางนะคะ 255 55 R 20 นะคะ เป็นขอบ 20 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ถัดมาเลยนะคะ ตัวทางด้านตรงนี้นะคะ เราก็ติดเป็นกันสาดนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็ความเข้มของฟิล์มนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกอยู่ที่ด้านหน้า 40% ค่ะ รอบข้างเป็นที่ 60% นะคะ เพื่อการมองเห็นนะคะ ในการขับขี่ตอนกลางคืนค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ยังจะติดต่อกับหญิงได้อยู่นะคะ หญิงก็ยังขายรถนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ หญิงเคยขายทั้งโตโยต้านะคะ แล้วก็อันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นโตโยต้านั่นเองค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ที่หญิงเคยขายเลยนะคะ ก็คือเป็นรถของค่าย Isuzu นั่นเองค่ะ และอันที่3นะคะ ที่หญิงขายค่ะ นั่นก็คือ Ford นั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูทางด้านภายในกันบ้างนะคะ ซึ่งภายในก็ตกแต่งได้หรูหรามากๆเลยค่ะ หน้าจอวิทยุนะคะ อันนี้มาแบบจุๆสะใจเลยค่ะ อยู่ที่ขนาด 12 นิ้วนะคะ และทางด้านภายในนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งได้พรีเมียมมากๆเลยนะคะ คันนี้แถมพรม 6D ด้วยค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับด้ายดำนั่นเอง นี่ค่ะ หน้าจอวิทยุนะคะ ขนาด 12 นิ้วของเราค่ะ มีแท่นชาร์จไวเลสไร้สายนะคะ เกียร์ออโต้ 10 สปีดค่ะ แล้วก็ที่ปรับนะคะเป็น 2 high 4 high 4 low นะคะ ก็คือปรับขับ 2 ขับ 4 นั่นเอง ทางด้านหลังของเรานะคะ ก็นี่ค่ะเปิดไฟให้ดูหน่อย มีแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จนะคะมาให้ด้วย เดี๋ยวเปิดทางด้านท้ายให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะพรม 6D ของเราอันนี้ก็คือหญิงปรับเบาะไปนะคะ ทางด้านหลังนะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ ก็เพียงแค่กดเท่านั้นนะคะ เบาะก็จะพับขึ้นพับลงให้อัตโนมัติเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของหญิงนะคะ ลูกค้ารับรถอย่างแฮปปี้ค่ะ วันนี้ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ